โอ้โหเดี๋ยวเราจะมาอ่านเล่มนี้กันใช่ไหมโอเค ฟ้าใสจะอ่านป่ะลูกมา นี่ อุ๊ยอุ๊ยมีอะไรตุงๆเหมือนนกกระทุงจะออกไข่ ไหนไข่อยู่ไหนลูก ไข่ อันนั้นบอบอไข่อยู่ไหนลูก บอบอไข่อะ ไข่อยู่ไหนอะ หน้าต่อไป เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ นี่ อะไรเนี่ย นั่งกระโถนแล้วค่อยๆเบ่งอื้อคนเก่งเบ่งอื้อออกมาเดี๋ยวสิแม่ยังอ่านไม่จบข้ามไปหน้านึงหรือเปล่าเนี่ย จริงด้วย ไหนอ๋อใครอะคะพี่เหรอลูกพี่ ไหนพี่นั่งอื้อในกระโถนอยู่ตรงไหนนะ ใช่เก่งมากเลย ไหนหน้าต่อไปเป็นอะไรคะ ฟ้าใสเปิดให้แม่นะ อ้าวจบแล้วเหรอ เก่งจังเลยอ่านจบละ